いらっしゃいませจีน่าอีนาซาลาสค่ะ กัปตันสีฟ้าจ้า
안녕 하세요 저는ออม입니다 กัปตันสีชมพูค่ะ ถึงแม้จะใส่ชุดสีฟ้าแต่หัวใจอยู่ที่สีชมพูนะจ๊ะ
ไม่ ไม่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 ขอพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าหัวใจเธออยู่สีฟ้าหรือเปล่า
อ๋อ งั้นต้องบอกว่ากัปตันสีชมพูแต่ใส่ชุดสีฟ้าเพราะหัวใจอยู่ที่สีฟ้า กัปตันสีชมพูแต่ใส่ชุดสีฟ้าเพราะหัวใจอยู่ที่สีฟ้า
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนเสื้อสีฟ้าให้เลยเธอไปอยู่สีฟ้า
ได้เลย
อย่างที่ทราบนะคะว่าวันที่ สามสิบ สิงหานี้ พวกเราทั้งคู่ได้เป็นกัปตันทีมของแต่ละสี เพราะฉะนั้นความเครียดของพวกเราคือทำยังไง ไม่ให้สีตรงข้าม เขามาหาสีเรา
จริง
คือผมไม่รู้
และความเครียดของสีเรา คือจะทำยังไงให้ลูกทีมเราอยู่ครบ ไม่วิ่งไปหาสีฟ้า
นี่คือความเครียดของพวกเรา
ใช่ และในฐานะโค้ช
คือ ครับ
ขอบอกตามตรงว่าเราเครียดมาก เพราะในการแข่งขันครั้งนี้ค่อนข้างที่จะ
ใช่
intense
เฮ้ย
และมีความเข้มข้นและมีความกดดันเยอะ
เฮ้ย โอ้ my god จะบอกเลยว่ามันต้องใช้ความ genius สูง
อืม
เราต้องมีการแบบสลับซับซ้อนฟึบฟับฟึบฟับอย่างนี้
แผนซ้อนแผนเนาะเฮ้ย
ถูก
นี่ก็มี
เฮ้ยเฮ้ยยังไง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดไม่ได้นะคะ
นี่เนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่โค้ชแต่ละทีม ซุ่มซ้อมกันมา
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ระวังตัวหน่อยเนาะสีฟ้าเนี่ย
โอ้ย
อืม พอดีมีแผนซ้อนแผน
ผมทราบละ
พอดีมีแผนซ้อนแผน
อันนี้คือสิ่งที่ผมกลัวแน่นอน
คือรู้ไหมดิฉันน่ะอยู่กับลูกทีมคุณเยอะเกิน แล้วพอดิฉันเจอคุณอ่ะ ดิฉันเหมือน
หูดับ
เหมือนคน
กลายเป็นคนหูดับ
เหมือนคนขี้กลัวแบบครับครับพี่จีน่าคะอย่างเงี้ย
เอางี้เอาอย่างนี้นะคะ กัปตันสีสีชมพูเนี่ย พูดเบามาก จะสู้กัปตันสีฟ้าอย่างดิฉันได้ยังไง
ก็เธอเธอ
คือ เอางี้นะ คุณไปอยู่กับเขาจนคุณเสียงเบาไปแล้วอะ
เราไม่รู้อ่ะ เราเปลี่ยนไปแล้วล่ะ
แต่
เอ้า
ความเข้มข้นในวันที่สามสิบนี้ บอกเลยว่าไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครหยองใครแน่นอน
ถึงแม้ว่าผมจะติ่มลง
เฮ้ย
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผม
นุ่มนิ่มหนุ่มหนิม
นุ่มนิ่มขึ้น ผมบอกเลยว่าสีผมสีชมพูมันต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
Yes. No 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 no
แม้ว่าตัวปากแจ๋วจะอยู่ทีมนู้นหมดแล้ว
ก็ถูก
แต่ทีมเราเราใช้กล้ามเนื้อค่ะ แบบวิ่งแบบสู้เขา
ผมขอนอกรอบ คือคุณจะบอกว่าคุณใช้กล้ามเนื้อไม่ได้ เพราะคุณไม่ค่อยออกกำลังกาย แต่ทีมผมเนี่ย ทีมสีฟ้า หลิงหลิงควอง เขาออกกำลังกาย every day you know อ่ะ
ทีมกูมีใครบ้างเนี่ยแป๊บนึงกูขอคิดชื่อรายชื่อมางัดก่อน
เขาออกกำลังกายทุกวัน
เดนิส
อ่า เจเรชา
เดนิสนี่ไปคิวบงคิว
อ้าวไปยกเวทค่ะ
ยกวง ยกวงยกเวทอ่ะแล้วคุณจะมาบอกนี่ผมผมเป็นโค้ชผมใช้สมองผมไม่ใช้แรง
คุณ คุณคะ อ้าว เมื่อกี้คุณบอกคุณใช้กล้ามเนื้อ คุณเอาไง ตอนนี้คุณสับสน คุณสับสน น้องออม คุณ สับสน
ช่วยด้วยค่ะ นิ่งๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ จะสู้กันด้วยความสวยหรือกีฬามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ฝีปากสีชมพูแพ้แล้ว
ใช่ค่ะ น้องออมยอมแพ้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไปเจอกันวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นะจ๊ะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
เจอกันนะครับ Girl Cup ครับ
เจอกัน จ้า มีกีฬานี้ใช่ไหม มีกีฬานี้ใช่ปะ
อย่าลืมซื้อบัตร live streaming กันนะครับ
ค่ะที่สามพัดครับ
ใช่ครับ ติดตามรายละเอียดเลยครับ เฮ้ยต่อยมวย เฮ้ยต่อยมวย
ห้องน้ำอยู่ทางไหนครับ
ทางทางโน้นนะครับ
ต่อยมวย
ต่อยมวย เยอะเยอะ